แล้วที่เฮียเรียกพวกเรามาประชุมด่วนมีธุระอะไรป่ะครับ
ครับ
ต้องเป็นงานใหญ่ big project แน่
ๆก่อนที่เฮียจะแถลงให้ฟังว่าเรียกมาทำไม เฮียขอทดสอบเบื้องต้นก่อน
มีสอบด้วยเดี๋ยวขอเฮียลอกหน่อยนะ
ไม่ใช่สอบ midterm
เดี๋ยวเฮียจะนับหนึ่งถึงสามแล้วให้ทุกคนร้องไห้ หนึ่ง สอง สาม เอา ทำไมไม่ร้องไห้แล้ว เดี๋ยวเฮียจะให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะต้องร้องไห้นะ หนึ่ง สอง สาม
ถ้าเฮียไม่บอกว่าเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีใครที่ไหนเขาจะเล่นด้วยหรอกนะคะเฮีย
เฮียคิดว่าสถานีเราเนี่ยควรจะต้องทำละครทีวี
ละครทีวี
พอบอกปุ๊บนี่น้ำตาไหลปั๊บเลยนะ
ครับบอกตรงครับพอมากครับ
แหมเฮียบอกตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องว่าจะทำละครทีวี น้องเพร์ลตีบทแตกนะจะบอกให้ นี่รู้สุดแล้ว คุณแม่ค่ะ คุณแม่อย่าทิ้งหนูไป หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหนูกลัว หนูอยู่คนเดียวไม่ได้
โอ๊ยนี่ถ้าฉันมีลูกตัวใหญ่เริ่มมาเทิมอย่างเธอเนี่ยฉันไม่คลอดออกมาหรอกอยาก
แม่ของเธอฉันไม่โผล่หัวออกมาจากหรอก
พอแล้ว
นี่เฮียลุยคะสรุปคือจะให้พวกเราทำอะไรคะให้เป็นนักแสดงเหรอคะ บอกเลยตรงๆเลยนะคะว่าไอ้เรื่องนักแสดงการแสดง acting เนี่ยอ่อมแอมไม่ถนัดจริงๆค่ะ อุ้ย อย่าคิดนะว่าการที่คุณมากระทำย่ำยีฉันคุณมันก็ได้แค่ร่างกายแหละแต่หัวใจของฉันคุณจะไม่มีวันได้สัมผัสมันหรอก
บัดซบ ฉันไปคุยกับคุณนายพกากรองมาแล้วและฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะกอบกู้บริษัทที่พ่อฉันสร้างขึ้นมากับมือไม่มีวันปล่อยให้คนชั่วๆอย่างพวกแกทำลายมันลงไปได้หรอกคอยดู
เดี๋ยวก่อนนะฉี แต่ว่าบริษัทของเราทุย พอเลิกเล่นได้แล้ว เอาละ เดี๋ยวเฮียจะแจ้งรายละเอียดของงานให้ฟัง เอานะคือว่า
เป็นไรอะณเดชน์
ผมว่าทุกคนควรจะรู้ความจริงได้แล้วล่ะ
ความจริงอะไร ออกไปข้างนอกเลยไปไป คุยงานกันอยู่ไปโถ
นางหญิงสามัญชน นางคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ฉันไม่ใช่คนที่แกจะมาเหยียดหยามย่ำยีได้นะ
ใจเย็น
แกรู้ไหมความจริงฉันเป็นใคร ฉันเป็นเจ้าชายจากเมืองเชียงรุ้งปลอมตัวมา เป็นไง อึ้งไปเลยสิ ยังไม่ถวายบังคลาเทศอีก
บังคม
นั่นแหละ
เจ้าชาย เจ้าชายยังมีเวลาเล่นมุกอีกเหรอ เออผมฉันคิดว่าเจ้าชายได้เวลาที่จะเสด็จกลับแล้วนะ
ไม่ต้องข้าไปเอง
เอาละ
เอาให้ไว
เฮียคิดว่าถ้าเกิดว่าสถานีของเราเนี่ยทำละครทีวีเนี่ยมันสามารถเรียกเรตติ้งแล้วก็เรียกโฆษณาเข้ามาได้
แล้วถ้ามีโฆษณาเยอะๆเนี่ยสถานีเราก็อยู่รอด
ใช่
แต่เราจะไปเอางบจากไหนครับเพราะว่าการทำละครหนึ่งเรื่องมันใช้งบเยอะเหมือนกันนะ
เออ เอา เราก็ทำละคร low cost
ละคร low cost
ถูกต้องคือเฮียเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทและก็เป็นผู้กำกับ ส่วนเราทุกคนนี่ก็รับหน้าที่นักแสดงทำผมทำหน้าทำพ็อปเอาเป็นว่าทุกคนต้องทำทุกหน้าที่
แล้วมันจะรอดเหรอคะเฮีย
แต่ผมว่ารอดนะครับเพราะถ้าเราช่วยกันอะ อะไรก็เป็นไปได้ผมว่าสบาย
นี่
ถูกต้องค่ะออมแอมว่ายังไงนะคะพวกเราทุกคนก็ต้องสู้ค่ะ
ใช่
สู้
สู้สู้ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปในสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ นี่คือบทละครเรื่องแรกของสถานีเราบ้านชายคลอง
บ้านชายคลอง
ชื่อคุณคุณนะ ตัวละคร หม่อมแม่ หญิงใหญ่หญิงเล็ก ชายกลาง ชายน้อย พจมาน นี่มันยังกับเรื่อง
นี่คือสถานแห่งบ้านชายคลองที่ฉันปอมาสู่ ฉันยังไม่รู้ ว่าจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน
อาจมียิ้มอาบฉาบบนสีหน้าว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ ใน ดวงจิตคือความริษ
สยาม
เขตรั้วไพศาลโอบบ้านชายคลองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวได้ อาจตายเพราะโง่ โอ อนิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านชายโลกครับพี่น้องครับ
พี่น้องพจมานไม่ใช่คาราบาว
นี่ พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ยเข้ามาทำอะไร
สวัสดีค่ะน้องเพิร์ลผู้สมัคร casting บทพจมานสว่างจิตละครบ้านชายคลองหมายเลขหนึ่งค่ะใครรักน้องเพิร์ลชอบน้องเพิร์ลกดมาที่ดอกจันตามด้วยหมายเลขหนึ่งและกดโทรออกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะออมแอมค่ะออมแอมผู้สมัคร casting บทพจมานค่ะหมายเลขสองถ้าอยากให้ออมแอมยืนต่อหยิบมือถือของคุณขึ้นมาค่ะกดดอกจันตามด้วยหมายเลขสองส่งมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
ดีค่ะนาดี้นะคะหมายเลขสามนะคะถ้าสงสารนาดี้อยากให้นาดี้ไปต่อนะคะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะกรุณากดเครื่องหมายดอกไม้จันทร์ตามด้วยสามแล้ววางสายค่ะ แล้วโทรออกที่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
นี่ตกลงพวกเธอจะมาแคสบทพจมาน
ค่ะ
สองคนนั้นน่ะผมไม่ติดใจหรอกนะ แต่อีเนี่ยมายังไง
แต่จริงๆแล้วบทพจมานกับนันดี้มันตรงกันมากเลยนะครับมันเหมือนกันมากเลยนะครับคุณเบนขา
คุณเบนคุณเหมียวครับที่ผมเรียกคุณเบนคุณเหมียวมาในวันนี้เนี่ยก็เพราะผมอยากจะให้คุณเบนคุณเหมียวเนี่ยมาช่วยเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกนางเอกนะครับ เริ่มเลยนะครับ หมายเลขหนึ่ง
ดิฉันชื่อพจมานสว่างจิต ถึงแม้ว่าดิฉันจะมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะต้องมีศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่ต่ำต้อยลงไปด้วย ตรงกันข้าม การกระทำต่างหากที่เป็นตัวบ่งบอกว่าใครสูง ใครกันแน่ที่ต่ำ ต่ำ ต่ำแล้วก็ต่ำต่ำ
นี่เธอด่าฉันเหรอนะพจมาน
แต่ว่าคุณเหมียวอินกับบทของเพร์ลมากเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นแปลว่าน้องเพร์ลแสดงดีมากเลยใช่ไหมคะคุณเหมียว แต่ว่าเพร์ลก็ได้เป็นพจมานพจมาน
ยัง โถ่เอ้ยไปไปหมายเลขต่อไป
หมายเลขหนึ่งค่ะ บ้านทรายทอง
คุณชายคะ ไอ้ฉันว่าเราอย่ามาใกล้กันเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรื่องราวชีวิตของเราสองคนมันแตกต่างกันเหลือเกินไอ้ฉันไม่อาจทานทนที่หม่อมแม่หม่อมแม่ของคุณชายมันด่าย่ำยีความเป็นคนของอีฉันเอาละค่ะอีฉันว่าเราอย่าพบเจอกันเลยในชาตินี้ลาก่อนค่ะ
ไม่นะ ผมจะไม่ยอมให้คุณไปไหนทั้งนั้นพจมาน
ออมแอมเล่นดีใช่ไหมคะคุณเบนถึงได้อินขนาดนี้ค่ะแสดงว่าออมแอมได้เป็นพจมานแล้วใช่ไหมคะเย้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แกอีกคนหนึ่งไปเลย คนต่อไป
ชายน้อยค่ะคุณชายน้อยค่ะ ทานข้าวนะคะทานข้าวเนี่ยมีประโยชน์กับคุณชายน้อยมากเลยนะคุณชายน้อยต้องทานเยอะๆข้าวมีประโยชน์มากเลยนะคะจริง
ๆจะบ้าเหรออะไรเนี่ย
โอ้ยณเดชน์เล่นได้ซาบซึ้งมากเลยใช่ไหมครับตรงใจเลยใช่ไหมครับ
จะอ้วกกันสิ
โอ้ยพอแล้วหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
อ๋อคุณเหมียวครับไม่มีแล้วครับตามงบประมาณแล้วก็มีอยู่แค่สามคนนี้ครับ
นี่อย่าบอกนะว่าเราต้องเลือกพจมานจากสามคนนี้
ค่ะ นี่ แล้วตกลงจะให้ใครเล่นเป็นบทพจมานขาคุณเบนขาคุณเหมียวขาเฮียลุยขา
แต่ที่แน่ๆนะพจมานเวอร์ชั่นใหม่ของสถานีเรานี่คงจะไม่ใช่ แก
ทำไมล่ะคะเฮียลุยขาถึงไม่เหมาะกับบทนี้ตรงไหนคะเฮียลุยเหมาะกระดอก
แล้วใครจะได้เป็นพจมานล่ะคะ
มันคงไม่เหมาะมั้งคะ มันไม่ใช่เหมียวจริงๆค่ะ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองชายคลอง
ละครเรื่องบ้านชายคลองตอนหนึ่งฉากห้าเทคหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง action
Music
นี่คือสถานแห่งบ้านชายคลองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน
กล้องค่อยๆแพนไปรับหน้านางเอกแพนไป
อาจมียิ้มมา ฉาก
โอ้โหนางเอกหน้าดำเหลือเกินจัดไฟหน่อย
ได้
จัดไฟหน้านางเอกหน่อยเร็วๆ
ครับ
เออ
อ่าเรียบร้อยครับ
หมุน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 ให้มันตรงหน้าดิ
เออ
เข้าฉันแล้วเนี่ย
ดีๆหน่อย
เออ
เอา reflect ดี
ๆเอาไหมครับ
เร็วๆ
ครับ
หน้ามันด้วยซับหน้า
ใจอ่ะ
ครับโทษนะครับ
ลิปสติกยังอยู่ไหมมันซีดไหม
เลิศอยู่ฮะ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วมุมนั้นบอกให้เอากระถางมาทำไมกระถางไปไหนยกกระถางมาวางมุมนั้นก่อนเร็วๆ
โอ้ยครับ
ให้ไวให้ไว
เออ
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางเอก คอแห้งขอน้ำให้นางเอกหน่อย
น้ำน้ำ
ได้ครับได้ครับ อันนี้ครับนางเอก
คือขอน้ำให้คอรัสด้วยได้ไหมคะ
คอรัสด้วย
ใช่
ขอน้ำให้คอรัสด้วยได้ไหม
อ๋อครับ
เอามาหมดทุกคนเลยเอามาหมดทุกคนเลย
นี่ครับนี่ครับ
เออ
ณเดชน์
ครับ
เอาไปเก็บ
อ๋อครับ
ไปเก็บสิเอา
เฮ้ย นี่ด้วย
มาเก็บนี่ก่อนถูกเฮ้ย
อะไรจะรีบลงไป
นี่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 
เอาไปไปไป
เอาเร็วๆ
เอาไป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 ได้แล้วเร็ว
ไม่เยอะ
อ่ะถ่ายต่อ
เหมือนคีนี่คี
สเลด ไม่ใช่แบบนี้
โอเคฮะโอเค
เอาเฮ้ยตากล้องหายไปไหนอ่ะเฮ้ยณเดชน์เร็วๆหน่อยดิ
จะถ่ายแล้วพร้อมแล้ว
เร็ว
โอ้ย นี่ทำไมนะเดี๋ยวต้องวิ่งวุ่นอยู่คนเดียวครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
บน
ณเดชน์ก็บอกแล้วว่านี่เป็นเป็นละคร low cost เราไม่มีเงินเราต้องช่วยกันทำทุกหน้าที่ไง
ทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกัน
แต่เฮียสัญญานะว่าเฮียจะให้ณเดชน์เล่นละครเรื่องนี้ด้วย
เออ
จริงเหรอครับ อืมอย่างมากก็คงได้เป็นแค่ตัวประกอบเดินผ่านไปผ่านมานั่นแหละครับ
เฮ้ยเล่นบทเด่นเลยประกบนางเอก
จริงเหรอครับ
เอ้าเฮียเคยพูดโกหกเหรอ เอาไปเร็ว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 
โอเคครับพร้อมแล้วครับ
เอาไป เอาเฮ้ยเฮ้ย slate slate เอาเร็วเร็วหน่อยณเดชน์เร็ว
พระเอก
เออ
อ่า ละครเรื่องบ้านชายคลองตอนหนึ่งฉากห้าเทคสองห้าสี่สามสอง action
อ่ะ music
นี่คือสถานแห่งบ้านชายคลองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ
กล้อง
ขับสู่
แพนไปรับหน้านางเอก แพนไป อ่าโอเคหน้าสวย
มียิ้มมอบชอบบนสีหน้าว่ามีน้ำใจ
อ่ะตอนนี้ทิ้วดาวทิ้วดาว ทิ้วดาว
แต่สิ่งซ่อนไว้
ทิ้วดาว ทิ้วดาวอะไรทิ้วดาวมันต้องกดลงมาไม่ใช่ไปมองหาดาว
โอ้ย โอ้ย เอาไงครับเนี่ย ก็บ้านเดชอะมันมีแต่ เนี่ย
อะไร
ดึงดาว
ไอ้นี่ยังยังนิยมดึงดาว
โอ้ยซีนเมื่อกี้อุตส่าห์ได้แล้วอ่ะณเดชน์
เฮ้ย
ฉากนี้เป็นฉากที่พระเอกเจอกับนางเอกครั้งแรก เป็นฉากง่ายๆ หวานๆ เล่นไม่ยาก
แล้วชายกลางล่ะคะเฮียลุยใครเล่นเป็นชายกลาง
เดี๋ยวก็รู้เองครับคุณเหมียว music พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมห้าสี่สามสอง action
นี่คือสถานแห่งบ้านชายคลอที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน
ว้าว บ้านชายคลอง ที่นี่ทั้งดีและกว้างใหญ่ ฉันจะต้องมีความสุขแน่ๆเลย อุ๊ปส์
คุณคือ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
ชีดาดีวะ
ดลให้มาพบกันทันใด
จะจะได้ใหญ่
ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
เออเออเออ
ขอโทษค่ะ ดิฉัน พจมานสว่างจิตค่ะ
ผมชายกลางครับ
ชายกลาง
โกหก ชายกลางตัวจริงอยู่นี่ ของแท้จะต้องฆ่าแป๊บ
ไป
เออนี่ก็ชายกลางเหรอคะ
อืม
ผิดแล้ว <laughs> ชายกลางตัวจริงอยู่ที่นี่ครับ
กลางจริงๆด้วย
พจมานผมรอคุณมานานแล้ว
ให้เกียรติเรื่องราวกับผมนะครับ
เออ
ไม่ให้ผมได้พาชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเป็นเขาเล่นเป็นชายกลางพี่ลางมาได้ออกมาทำไมฮะออกมาทำไม
ก็ผมก็ตีความบทมาว่าชายกลางมันต้องสุขุมนุ่มลึกแล้วก็มีอายุหน่อยๆแล้วก็มีความเป็นแบบหน้าไทยๆซึ่งในสถานีนี้มันก็ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากผม
พี่ลามาเล่นเป็นปู่ชายกลางได้แล้ว
ขอบคุณ
ไหนเฮียจะให้ผมเล่นเป็นบทเด่นแล้วก็เข้ากับนางเอกทุกฉากก็ต้องชายกลางสิครับ
มันไม่ใช่ตอนนี้ออกไปเลยออกไปหมดออกไป
เดี๋ยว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  พี่ลุยพี่ลุยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเพราะว่าคนที่ตัดสินใจได้คือคุณเหมียวคนเดียว
ใช่
คุณเหมียวบอกมาเลยครับว่าอยากเล่นกับชายกลางคนไหนซึ่งควรจะต้องเลือกผมใช่ไหมครับคุณเหมียว
ไม่เลือก
งั้นต้องเลือกณเดชน์
โพส
ก็ไม่เลือก
อ้าวนี่คุณก็เลือกผมนี่ครับ
ก็มันไม่มีช้อยอื่นแล้วนี่ โอ๊ยอารมณ์เสียพักกอง
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด
จัดที่ใด
เกิดนี่อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
ชายน้อย ชายน้อยมาทานข้าวแล้วมาแล้วมาแล้วมาชายน้อย
เป็นปกทำไม
ชายน้อย
ใจน้อยหิว
มามามาทานข้าวกันนะคะมามา
ใจน้อยไม่ใช่หมานะพี่ฝน
พี่ล้อเล่นมามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พดป้อนให้เนาะมา เข็นให้ก่อนนะ ตลกไหม วันนี้มีโจ๊กร้อนๆเลยนะ มา อ่า ชายน้อย อ่า อ้าปากไม่ใช่อ้าขา
แต่น้อยเล่นหมู
มามามาชายน้อยอ้านะ อ่า
พจมาน
ชายน้อยชายน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พศขอโทษพี่พศขอโทษพี่พศขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจนะชายน้อยนะ นะพี่ขอโทษนะ คุณชายกลางอ่ะ เข้ามาอย่างเงี้ยพอตกใจหมดเลย
ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
คุณมีอะไรเหรอคะ
ผมอยากจะมาขอโทษแทนหญิงเล็ก คุณอย่าไปถือสาหญิงเล็กเลยนะเธอยังเด็กอยู่
พจน์มีสิทธิ์อะไรจะถือสาคนบ้านนี้คะ คุณชายกลางไม่ต้องมาสนใจพจน์หรอกค่ะ ชายน้อย อ่า
คุณโกรธผมดิ
นี่คุณ ฉันจะรู้สึกอะไรมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ต้องมาสน ยังไงคนบ้านนี้ ก็ไม่เคยแคร์ความรู้สึกใครนอกจากตัวเองทั้งนั้น ชายน้อย อ่ะ
แต่ผมแคร์คุณนะ
คุณจะแคร์ฉันทำไมไม่ทราบ
เพราะว่าผมอ่ะ ผม
แต่มันพูดยากขนาดนั้นก็ไม่ต้องพูด ฉันจะได้รู้ว่าคุณไม่ได้แคร์ฉันจริงๆชายน้อยอ่ะ
แต่น้อยมันอิ่มแล้ว
บอกให้อ้า
ใจน้อยอิ่มแล้ว ไอ้น้อยจะไปอาบน้ำ
อีกคำเดียวชายน้อย
แต่ผมแคร์คุณจริงๆนะ
หยุดแคร์กันได้ไหมครับ แค่หนังหน้าใจน้อยหน่อยได้ไหมครับ หน้าใจน้อยเละหมดแล้ว
เงียบ
โอ้ย นี่ ฉันว่านะถ้าเรตติ้งละครดีขนาดนี้เนี่ยมีหวังสปอนเซอร์เข้าแน่ๆแล้วสถานีของเราเนี่ยก็จะต้องอยู่รอด
เฮ้ยหยุด ทุกคนครับมีคนเขียนจดหมายมาเต็มเลยครับดูสิครับ
ว้าวมาอีกเพียบเลยอ่ะจริงเหรอ
ครับ ครับดูสิครับ
ดูสิดูสิ
ผมว่าถ้าเขียนมาเยอะขนาดนี้เราอ่านกันไม่หมดหรอกครับทำงานก่อนไหมฮะมีเวลาว่างมาอ่านกัน
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวอ่านสักฉบับนะครับก็ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ครับเอ่อฉบับนี้ก็เขียนมาว่ายังไงนะ ชายน้อยเล่นดีมากๆเข้าถึงบทบาทแล้วเชื่อว่าง่อยจริงๆ นักแสดงก็หล่อมาก เล่นก็ดีมีแฟนหรือยังขอเป็นแฟนคลับคนแรกเลยนะคะ จริงๆนะครับทุกคนจริงๆครับเอ่อ งั้นขอดูอีกฉบับนะครับ
มีอีกเหรอ
อันนี้บอกว่ารักชายน้อยมากวันที่ชายน้อยตายป้ากินไม่ได้นอนไม่หลับทำบุญใส่บาตรไปให้ทุกวันได้รับบ้างไหมตอบป้าด้วย ครับ
จริงเหรอครับ
อ๋อจริงครับ
แต่ทำไมลายมือสองคนนี้เหมือนกันเลยครับ
เขาอาจจะเป็นฝาแฝดกันก็ได้ครับคุณเบนครับเอ่อถ้างั้นเอาอีกสักสักฉบับนะครับเอาฉบับนี้แล้วกัน
มีอีกอ่ะ
เอออันนี้นะครับ เรื่องหน้าขอชายน้อยเป็นพระเอกได้ไหม หล่อละลายหัวใจขนาดนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ลายมือเหมือนกันอีกแล้วว่ะ
ผมอาจจะเป็นฝาสามก็ได้นะครับคุณเหมียวครับ
โอ้โหไอ้ณเดชน์เลิกแถเหอะไอ้หน้าด้าน
ไปไปเฝ้าสถานีไป
ไปเลย
เอาเดี๋ยวครับฉบับสุดท้ายแล้วเอาอันนี้แล้วกัน เริ่ม อันนี้เขาบอกว่า โอ้ย ถ้าชายน้อยได้เป็นพระเอกละครสัญญาว่าจะดูตามดูทุกเรื่องทุกชาติไปสถานีของคุณก็จะต้องโด่งดังได้เลื่อนขั้นเป็นฟรีทีวีแน่นอนให้ชายน้อยเป็นพระเอกเถอะนะ
นะ
เออ คุณเบนกับคุณเหมียวเนี่ยนะครับควรจะฟังเสียงของประชาชนที่ดูละครของเรานะครับ
แต่จดหมายทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นลายมือของแก
เออคนอะไรเขียนจดหมายชมตัวเองก็เป็นทำอะไรไม่อายฟ้าอายดินเว้ย
ใช่ ไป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 เริ่มเริ่มเริ่มโอ้โหป้าเหรอ
เอากลับ
เออ
เยี่ยมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีอะไรจริงๆนะ ตายตายจดหมายผิดซอง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเอาจดหมายกลับไปด้วย
ละครเรื่องบ้านชายคลอง ฉากหนึ่ง ตอนหนึ่งฉากห้าเทคหนึ่งละครเรื่องบ้านชายคลองตอนหนึ่งเทคห้าฉากหนึ่งเฮ้
หม่อมแม่นี่ค่ะนี่ค่ะนายดำค่ะโจรที่หญิงเล็กว่าจ้างมาฉุดนางพจมานน่าชั่วไหมคะ
ชั่ว ชั่วดิไม่เหมือนหญิงเล็ก อะไรชั่วดิ
ชั่วดิ
ครึ่ง ชั่ว
เป็นว่าคุณหญิงแม่เชื่อที่พจมานพูดใช่ไหมคะ
ใครเชื่อเธอก็โง่แล้วล่ะ อ๋อมีหน้าล่ะหม่อมแม่ถึงมีรูจมูกบานหน้าจับมาสนตะพาย คือมึง
ฉันจะรู้สึกอะไรมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ต้องมาสนใจ ยังไงคนบ้านเนี้ย ก็ไม่เคยแคร์ความรู้สึกจากใครนอกจากตัวเองอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลขอโทษพี่บอลขอโทษพี่บอลขอโทษนะพี่บอลขอโทษพี่บอลไม่ได้ตั้งใจนะ ตายแน่ๆขอโทษทุกคนไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆ ยา นี่คุณ
เละ
ฉันจะรู้สึกอะไรก็เป็นเรื่องของฉันไม่ต้องมาสนเพราะคนบ้านนี้ไม่แคร์ความรู้สึกใคร
จำได้
แต่แต่ขำใช่ไหม
นะ
พี่ขอโทษพี่จะไม่หันไปมอง คุณจะแคร์ใช่ไหมพี่จ๋า ทำไม ทำไม ยากเหลือเกิน
ทิวดาวไปมองหาดาวอะไรทิวดาวเอากล้องกดลง
ก็แถวบ้านเดือดมันมีแต่ดึงดาวนี่ครับ เนี่ย
ดึงดาวคืออะไร <laughs>
อะไร